โยสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ครับ พบกับผมอีกครั้งใน Stormy Knight นะครับ แล้วก็ VRK Gangster vs SW Legacy นะครับ ไป เราเจอกับคุณซินวอริเออร์ครับ ไปจัดเลย จัดซี่ ไป ดึงดึงดึงเน็ตกระตุกกระตุกนะครับ บ้านแรกนะครับ ข้างไงดีอะ เขาจะวิวไหมอะ เดี๋ยวก่อนนะ ดูสู้ยากจุง บอมน้ำแล้วกันนะครับ บอมน้ำ บอมน้ำ Where is my บอมน้ำ โอเค ทีมล่างนะครับ ผมลังเลระหว่างวิวสู้หรือ speed สู้ดี ติ๊กท็อกติ๊กท็อกนะครับ เพราะว่าฟีดน้ำผมวิวนะ ตัวคิววอลผมก็หยิบมาไม่ครบนะครับ แบบนี้แหละ <laughs> Energy หมดนะครับ ไป ลุย ไอ้ย่านะครับ ผม เอ้า <laughs> ชิปหายแล้ว ไม่ตายสักตัวแล้วฮิว อู้ เริ่มใหม่กันหมดเลยครับ พันโลแล้ว <laughs> โหแม่งฮาว่ะ ชิปหายครับ <laughs> งานมา <laughs> เอ้ย ไม่จริงนะ โคตรสวยเลยครับ วางระเบิดไม่ติดอะไรเลย ขอเอ็กต้ารัวๆได้ไหม เอ็กต้าอีก ผมจะลุ้นเอ็กซ์ตร้าหรือผมจะระเบิดดี ผมระเบิดดีกว่าครับ ผมไม่ชอบอะไรที่ลุ้นนะ <laughs> ระเบิดดีกว่าครับ เพราะเราได้เธอแน่นอนนะครับ โอเค ชนะได้แบบงงๆนะ ผมเล่นอะไรไม่รู้ ดรัมนะครับ ผมยิงพัดลมจะตายไหม โดนแทรกนะครับ ผมน่าจะเสียปี้แสงนะครับ โอเค เป็นตัวแท้งไป เก๋าเหรอเก๋าเหรอกูกระพง เก๋าเหรอ <laughs> นี่แน่นะครับ เสียไปอย่างละตัวนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร ผมบวก3 2หลังเลยแล้วกันนะครับ โอ้ เหมือนจะเรื่องใหญ่นะ คือถ้าไม่มีตัวลบบัฟเนี่ย เราจะสู้กับทีมบนลำบากนะครับ ครูไฟผมยังไม่ถึกนะ ผมคิดออกตัวหนึ่งคือแพนด้านะ แพนด้าน้ำ จะต้องมีตัวมีชิล1ตัวนะครับ มีสลัดผมมีชิลนะครับ แล้วก็ โอ้ตัวชิลผมน้อยนะ มีฟรีดน้ำเนี่ย อาจจะต้องหยิบฟรีดน้ำไปนะครับ เลือกยากเหมือนกันแฮะ ถ้าเป็นสลัด ทีมล่าง ทีมล่างก็จะเสี่ยงแล้วนะ <laughs> อย่าเลยครับผมว่า แบบนี้ก็ได้นะผมว่า เดี๋ยวลมน้ำอีกตัวครับ หรือแพนด้านะครับ จริงๆ คือตอนนี้ไอตัวอนูบิสผมไม่พร้อมนะครับ ไฟที่เก่งที่สุดในบ้านตอนนี้น่าจะเป็นอละเคลื่อนไฟกับแพนด้าแล้วก็ คูไฟไม่น่าไหวครับ ลิงจริงๆ ลิงไหวนะครับ ลิงเลือดเยอะอยู่เดฟเยอะอยู่นะครับ ผมใช้เป็นลิงแล้วกันครับ ไปลุยกันดีกว่า โอเคนะครับ เริ่มจากการลบปั๊บก่อน ไม่ติดอะไรเลย ชิปหายแล้วครับ ไม่ติดอะไรเลยครับ แล้วคราวนี้เราจะโดน อะไรบ้าง โอ้โหเกาะแตก ลาก่อนสลัดน้ำ ลาก่อน ชี้หายแล้วครับ เฮ้ย มันเอ็กต้าด้วยครับ กูยังมาตะอยู่ ใช่ไหม เฮ้ย <laughs> เป็นไงล่ะ เจอกังฟูแพนด้าเข้าไปมึง อาจจะต้อง โอ้โหหู ใจเย็นพี่น้อง ขอ extra turn ให้พี่ได้ไหม โอ้โห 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 ไม่ใช่ให้มึงนะครับ โหดจริงครับ โกงมาก ฮิวก่อนแล้วกันนะครับ ได้เปรียบ ให้ยัง ฆ่าให้ได้ครับฆ่าให้ได้ โอ้โห <laughs> โคตรขี้โกงเลยครับไอ้เจ้าวาน้ำ แต่ผมก็คิดผิดตรงที่ว่าผมไม่เอาตัว บัฟปีกมานะครับ หายเลย โอเค คราวนี้เราได้บวก0นะครับ มีปล่อยบ้านด้วยนะครับ เสียสลัดน้ำไปแล้วนะ คราวนี้ต้องจ่อยๆนิดนึง <laughs> แรกๆอย่างมั่นใจ โอ้ยเอาปอลลิงมากันบ้านด้วยโคตรหยามอ่ะ ไม่ได้แล้วผมต้องตีได้แค่บวก0เอาบ้านยากสุดแล้วกัน ไม่มีสลัดแล้วนะครับ เป็นการ วัดพลังกันเลยทีเดียว แต่ผมว่าผมไวกว่าเขานะ มีเริ่มแมทเลยไหมล่ะ อีบ้านบนจะสู้แม่งไงวะ บ้านไฟน่ะ สู้ได้บ้านน้ำก็ตายหมดแล้ว <laughs> น้ำกู <laughs> เวรกรรม วางระเบิดไม่น่าจะได้นะครับ คิดก่อนนะครับ ตัวแทงเป็นพัดลมแน่ๆแหละ เขาจะมีอยู่กี่ตัวครับ ช่างเถอะอย่าไปคิดเลย ใช้วิธีฆ่าด้วยท่าไม้ตายของเจ้าแพนด้าน้ำแล้วกันนะครับ โอเค สวยงามนะครับ ฮิวได้ก็ฮิวไปนะ ผมค่อยๆนวดไอ้เจ้าขี้ไฟดีกว่า น่าจะตายยังมะ Yes <laughs> ต่อไปคิวมึงเลยดีเค เดี๋ยวก่อน กูค่อยๆนวดมึงก่อน ค่อยๆตอดลงไปนี่แหละ เดี๋ยวรอแช่นะครับ ให้มันฮิวไปก่อน แช่มันไว้ แล้วเดี๋ยวฆ่าเจ้า DK นี่แหละครับ เจ้า DK มันแพ้การโจมตีหลายๆฮิตนะ เนี่ยครับ นิ่งอย่าสิมึง แช่มันไว้อีกทีครับ เอ้ย น่าจะตายแล้ว ฟุบ ดาบสั่งตายเขา26,000ลาก่อนนะครับ <laughs> โอเค แพนด้าวันนี้ double kill triple kill แล้วครับ ควรจะ stun ไหมติด เฮ้ยผมเป็นคนแฟร์ๆเอ้ยกูไม่แฟร์ ไอ้สัตว์ <laughs> กูยังไม่ได้พูดอะไรเลย <laughs> ใจเย็น โอ้โห มึง ค่อยๆพูด ค่อยๆจา ชิบหายแล้วครับ <laughs> แพ้โง่ๆครับผม <laughs> ผมแม่ง แต่ว่าฟีดน้ำเขาโหดมากครับ เออ <laughs> ช่างมันช่างมันช่างมัน เซ็งเลย <laughs> โอเคครับ หวังว่าเพื่อนๆจะหาแล้วผมก็หา ช่างมันเถอะแล้วแพนด้าน้ำแม่งเก่งจริงใน Guild Wars ครับ โอเค วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ